ครับผมมื้อนี้สิพามาชมนะครับ แม่ควายไทยสายพัฒนาของเฮานะครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งมาแย่งนะครับ ครับผมพามาชมนะครับ แม่ควายไทยสายพัฒนานะครับ อยู่บ้านโคกสว่างนะครับ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผม เพื่อพี่น้องผู้ใดอยากสนใจนะครับ อยากมาชมมาแย่งอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับ ซื้อหยังก่อซื้อแม่พันธุ์ครับ
ซื้อ แพ้วพราวครับ
แพ้วพราวเนาะสูงประมาณ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งมาแย่งนะครับ ใหญ่หนาอ่างนะครับ พี่น้องแข้งขางามตีนใหญ่ กำไรขาดีนะครับ ผม อ่องข้อนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ชัดเจนนะครับ พี่น้อง ควายแม่นี่ถือว่าสุดยอด ผู้ใดจะไปพัฒนา นั่นหรือจังใดอยากมาส้มมาแย่งก็มาเบิ่งอยู่คอกเพิ่นได้นะครับ สำหรับแม่ควายไทยสายพัฒนาของเฮา เดี๋ยวผมสิพายางส้มรอบตัว นะครับมึงแข้งขานะครับมึงตีนนะครับ ตีนใหญ่กำไรขางามนะครับ หางดีนะครับ ฝ้อยหางใหญ่นะครับ ครับสำหรับแม่ควายไทยแม่นี่นะครับ อยู่บ้าน โคกสว่างตำบลบ้านเลานะครับ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีถ้าผู้ใดสนใจ สูงร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวก
ผู้ใดอยากมาส้มมาแย่งมา สนใจนะครับ หรือจังใดก็จังมาเบิ่งของเราอยู่ฟาร์มก็ได้นะครับ
ม่านได้เจ็ดเดือน
เออม่านเจ็ดเดือนเนาะม่านพอใดครับ
ม่าน ไอ้สายปังว่ะ
โอ้สายปัง ทับโตเนาะ
ร้านร้านปังในตัว
ครับร้านเป็นร้านปังนะครับ อยู่ในท้องเพิ่นนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็จังมามาเบิ่งมาชมเอานะครับควายแม่นี่นะครับ ราคาหลังไมค์เด้อนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจ มีเบอร์โทรบ่
เบอร์ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าเก้าห้าแปด
เก้าเก้าห้าแปดนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาเบิ่งมาแย่งมาชมนะครับ ก็โทรนัดโทรเบิ่งมันบ่ไกลบ่ไกลนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองมาเบิ่งนะครับ มาชมนำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มีควายหลายตัวในคอกนะครับ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็มาชมมันเด้อนะครับพิกัดก็คือ บ้านโคกสว่างนะครับ ตำบลบ้านเลาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ อนุรักษ์และพัฒนาควายไทย และเพื่อเป็นองค์ความรู้ในการต่อยอดสำหรับการเลี้ยงสัตว์ของเรา ต่อไปสวัสดีครับ